กราบทักทายสบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายเบิดสุขุสุคนเด้อจ้า มื้อนี้มาพบพ้อกับช่องแม่หนึ่ง channel จ้าพี่น้อง มื้อนี้แม่หนึ่งสิเมือส่งนางเอ็มคือเก่าเด้อพี่น้อง ไปโรงเรียนจ้า ไปเบิ่งกันเลยจ้า นี่กะตอนเช้าๆ นี่แหละพี่น้อง แล้วก็ 7 โมง สิไปส่งนางเอ็มเพิ่นไปโรงเรียนเด้อจ้าพี่น้อง มาไว้ลูกมา ถือมา ถือดีๆ มันสิหักนะลูก คือกะครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องเอ้ย ช่างลี่ก็เตรียมเอารถออก ตอนนี้กำลังเตรียมสิเมือส่งนางนี่เด้อพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ช่างลี่ เจ้าเอ็ดแน่
สบายดีป่าลุง
คามืออยู่พี่น้องเอ้ย เฮาเฮ็ดบ่เป็น หัวบ่บกได้นะ จับเอาได้ ทางนางปุ้ยนะ คอนางปุ้ยก็ยังไผ่คือเก่าพี่น้องเอ้ย ยังบ่เห็นหัว ยังบ่เริ่มผมหนองเนาะ ไปพบพ้อกันที่โรงเรียนเลยจ้า ฝนสิตกเลยนะ ช่างลี่ก็สิไปเฮ็ดเวียกแล้วเด้อพี่น้อง
เฮ็ดงานพี่น้องเอ้ย
พ่อ เอาลงมา
มาโฮมนะ
ปุ้ยเป็น
ไปไป
เอ็ดมาเบิ่งน้องหน่อย น้องสิตกนะ เตรียมไปเฮ็ดเวียกกันเลยเด้อจ้า
เอ๊ะ อาทิตย์ อาทิตย์ แม่
นางเอ็มกะเตรียมเลยเด้อพี่น้อง เตรียมลงลูก หมู่ลงเบิดเลย
ลงบันไดบ่ทันเขาจักนิด
เอาเลยน้ำนะ
เอาแล้ว ก็อย่าเห็นมาแม่
เออ แป๊บหนึ่งลูก
เขาก็ว่าไปฮอดแล้วเขาเข้าห้องกัน
แม่ก็อย่าเห็น
เขาเข้าห้อง
แม่ก็อย่า
ยังบ่ได้เข้านะ
แม่ก็
เออ พอเอ็มอยู่นะหั่น
แม่
สบายดีป้าลุงนี่ลูกละ เจ็บบ่ลูกอันนี้นะ เจ็บบ่ในคอเจ้าน่ะลูก เบิ่ง ปิ้นไม้แม่เบิ่ง ไข่เอ็มลืม ปิ้นไปพุ่นลูก เจ็บบ่ลูก หึ
เขาเกี่ยวแล้วบ่เขานะ
กินได้บ่ข้าวนะ หึ เป็นไดกินสาหร่าย เล่งใส่สาหร่ายอัน 2,000 พี่น้อง กินแล้วมันเป็นได บอกรสชาติมาเป็นได บ่อยากกินเด้อพี่น้องบัดนี้ ลงมาซื้อ สบายดีจ้ะพี่น้อง
สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง
หลังจากเด็กน้อยขึ้นมาแต่โรงเรียนก็กินข้าวเด้อจ้า กินข้าวเที่ยงนำกันเด้อพี่น้อง ตุ๋นไข่เด้อจ้า
แล้วก็เจียว
กินลูกกิน นี่บ่วงจ้ะ
ตอนแรกน้องเอมมี่นึกว่าแม่เพิ่นสิคือ แม่เพิ่นสิทอดเด้อป้าลุง แม่มันไม่ทอด
อ่ะลูกอ่ะ กินข้าวแล้วเอาเร็วๆ เร็ว เออ
แม่เขากินน้ำที่ว่าบ่ถั่ว
กินโลดผักกันยังมีตัวนึง
เขากินได้เฮาผัก
กิน
เนี่ย เขาหมักกินผักบัว มันก็คือกัน ผักบัวมันกับผักกะหล่ำ ผักกาด มันคืออะไร
ปลาแบบนั้น ตักเอาเหลือเนาะ จะได้ นี่อะไร เลยค่ะคุณลุง
อย่าเคาะเด้อ อย่าเคาะถ้วย กิน
ลูกกิน
กิน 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 ได้บัว
เก่งลูกกินนะ นั่งจุ๊บเจ้าลูกนั่งจุ๊บเจ้า
ใครผิดรถบุญ
อย่าเอาคำใหญ่แล้วลูก ติดคอ
ไม่อยู่นะ
มันกิน
แม่ต้องพากระหมัดผมเฮือนใหม่บ่
อืม
นี่ อาจารย์เขา มันขวไข่ คันเป็นแบบเราขวไข่เราขวไข่ก็ได้เลย เขาก็โดนมันหนึ่งเนาะ มันหนึ่งเข้าไปแล้ว
อยู่นำเด็กน้อยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ แม่หนึ่ง
แม่ตู้ก็ไปหน้าได้ปลาลุง แม่ยัง แม่ยัง
ง่วง
ดำ มันมืด ไอ้มาเบิ่งแค่ไอ้นี่มืออีแม่ กินดอก แม่ กินนี่นะ
ประโยชน์
กินผัก แม่ก็แก่เดียวน่ะไม่ยังแหละแล่นแล่นบ่ทันกระเตะขาหมูลม
เราได้ลูกของเขา ขยัน
เอาเลย เลย บ่ได้เพชร เรากินได้ปุ้ย กินกับข้าว
อุ้ยเอ้ยนี่ยังไง อืม อืม
แม่เป็นบอก ยังเด็กเหมือนกัน
เอาบ่
จะอิ่มแล้วแหละ เดี๋ยวเพิ่งเขาว่าเพิ่งเขาว่าไม่รู้
สำหรับคลิปนี้แม่หนึ่งก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วจ้าพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่หนึ่ง channel นี่ด้วยจ้าพี่น้อง พบกันคลิปหน้าจ้าพี่น้อง บ๊ายบาย
ลาเด้อปะลุง ลาเด้อปะลุง